สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว umarex Winchester ระบบ CO2 นะครับคราวนี้ เราจะมาล้วงตับกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าบางทีเรามีปัญหาปุ๊บเราไม่สามารถแก้มันได้วันนี้ผมจะแกะให้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับดูหลายๆรอบก่อนแล้วค่อยแกะนะครับถ้ายังไม่เสียอย่าเพิ่งแกะนะครับให้มันเสียก่อนแล้วค่อยแกะเราจะมาไล่แก้ปัญหาพร้อมกันนะครับมาดูกันเจ้าตัวนี้แกะยังไงนะครับเจ้าตัวนี้เป็นระบบ CO2 นะครับโอ้โหแบบคัดปอกด้วยนะครับนี่ปอกอย่างนี้นะครับคัดปอกด้วยเริ่มต้นทำยังไงครับเริ่มต้นเราเปิดไอ้เจ้าท้ายตรงนี้ก่อนก็ใช้ไขควงนะครับเสียบแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะครับเปิดท้ายออกมานะครับผมขอถอดไว้ก่อนเพราะเมื่อกี้มองเห็นไม่ชัดนะครับจากนั้นนะครับเรามาลุยเจ้าตัวด้านหน้าของมันนะครับด้านหน้ามันที่วันนั้นเราคุยกันบนเน็ตว่าเจ้าตัวนี้มัน take down ได้มีคนไม่เชื่อเขาบอกว่าคอมันหักมันไม่ได้หักนะครับเริ่มต้นเราตอกหมุดตรงนี้ก่อนนะครับตอกหมุดตรงนี้นะครับนะตอกไปพร้อมๆกันนะครับนะ ตึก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 นะครับเอาหมุดออกมานะครับ ต้องด้านนี้นะครับอย่าสับด้านนะครับนะเวลากลับก็กลับเข้าทางเดิมเหมือนกันแล้วมันจะมี เงี้ยงฝืดๆตรงนี้นะครับนี่คือล็อกเฉพาะด้านนี้นะครับตอกหมุดออกมาก่อนนะเอาหมุดออกไปเรียงนะครับเรียงให้เรียบร้อยนะครับนะจากนั้นคุณก็ถอดคอได้นะปึ๊บ โอเคไหมนี่ไงระบบมันไอ้ข้างบนนี้คือเกี่ยวกับการบรรจุลูกกระสุนนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับเพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเสียตัวลูกเข้าปั๊มก็อยู่ในนี้นะเนี่ยในนี้นะแล้วถึงเวลาปุ๊บมันก็ดันลูกออกมาเราก็ดันขึ้นไปเข้ารังเพลิงนะครับก็ยิงนะครับมาดูกันต่อนะครับจากนั้นเราทำไงต่อเรียงให้เรียบร้อยนะครับผมบอกทุกครั้งเวลาแกะเรียงให้เรียบร้อยนะครับคุณจะได้แก้ปัญหาได้นะครับจากนั้นเรามายุ่งกับเกี่ยวกับพันท้ายมันนะครับมีตัวนี้นี่น็อตตัวบนนะครับน็อตตัวบนเป็นน็อตปากแบนนะครับตัวเล็กนะครับขันมันออกมานะครับ เดี๋ยวขอดูภาพก่อนนะบังเอิญมองไม่ค่อยชัดโอเคนะครับขันออกมาแล้วนี่เจ้าน็อตตัวเล็กตัวนี้เอามาเรียงไว้ตรงนี้เรียงไว้ก่อนนะครับเรียงให้เรียบร้อยนะครับนะเวลา ประกอบกลับจะได้ประกอบกลับได้จากนั้นนะครับ เปลี่ยนหัวปากแบนเป็นหัวปากแฉกนะครับ มาดูกันต่อนะครับแล้วตัวปากแฉกนี่อยู่ตรงนี้นะครับยกไอ้ตัวเจ้านี้ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับปึ๊บ มันจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นน็อตปากแฉกนะครับผมก็ไม่เข้าใจมันสลับปากแบนปากแฉกปากแบนปากแฉกทำไมงงเหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับเริ่มต้นมาไล่ตรงนี้ต่อนะครับนะปึ๊บเวลาแกะปุ๊บเนี่ยแนะนำว่าให้เรียงให้เรียบร้อยนะครับนี่คือน็อตปากแฉกของมันนี่นะผมเรียงข้างบนข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับสามกลับเข้าไปก่อนปุ๊บเลื่อนลงมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับเลื่อนเห็นไหม พันท้ายมันเลื่อนออกมานะครับไอ้ล็อตที่เป็นไม้จริงไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้จริงมานะครับมาดูกันจับมันเอาไปเรียงให้เรียบร้อยนะครับภาพชัดหรือเปล่าเดี๋ยวนะนี่นะโอเคไหมผมก็จะจับมันมาเรียงนะครับเดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องซูมได้ไหมเนี่ยซูมปุ๊บเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับมาดูกันก่อนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเราก็จะได้ชุดนี้ออกมานะครับชุดท่อนหลังของมันนะครับ ระบบ CO2 จะอยู่ในนี้นะ เป่าแก๊สเข้าไปอยู่ด้านหน้านี้นะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวระบบชุดลั่นไกเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเฮ้ยคนออกแบบนี้ไอเดียเขาดีจริงๆนะครับมาดูกันต่อนะครับ จากนั้นนะครับหมุนเจ้าตัวนี้ออกมาหมุนออกมาก่อนเลยนะครับตึ๊ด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 อย่างนี้นะครับ หมุนออกมานะครับ เบิร์นตัวนี้ อย่างที่ผมเตือนทุกครั้งว่าระบบ CO2 เนี่ยคุณอย่าพยายามอัดแก๊สทิ้งไว้นานนะครับ เพราะอัดแก๊สทิ้งไว้นานเนี่ยระบบซีลมันเป็นมีปัญหากับยางนะครับ แนะนำว่าพยายามเล่นให้หมดเป็นหลอดๆไป หรืออย่าค้างไว้นานนะครับพอค้างไว้นานระบบมันมีปัญหาเนี้ยไล่กันอ้วกเหมือนกันระบบ CO2 เพราะว่าการแก้แต่ละครั้งเนี่ย แก๊สอย่างต้นเนี้ยใช้แก๊ส2หลอดเนี่ยผมก็ต้องเสียแล้วครั้งหนึ่งก็2หลอดถ้าผมแก้ซีลไม่หายก็2หลอดคูณไป2หลอด2หลอด2หลอด อ้วกครับ <laughs> โอเคนะครับถอดเจ้าตัวนี้ออกมานะครับเอาแยกไปวางไว้ตรงนี้นะครับเราจะได้รู้อะไรวางตรงไหนนะครับนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆมาเล่นระบบนี้กันต่อนะครับระบบข้างในกันนี้นะครับมาเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อนนะครับจริงๆอยากให้เห็นชัดๆแต่ว่าบังเอิญด้วยอุปกรณ์ด้วยงบประมาณเรามีอยู่แค่นี้นะครับก็ดูประมาณนี้ผมพยายามหามุมที่คุณเห็นชัดๆนะครับจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ จะมีน็อตอยู่2ตัวตรงนี้ก่อนนะค่อยๆแกะนะครับมาเริ่มกันต่อนะครับตัวนี้ เป็นน็อตปากแฉกนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับขันตรงนี้ก่อน <coughs> เวลาเอาออกมาเนี่ยควรจะเรียงให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมบอกจะได้รู้อะไรอยู่ตรงไหนนะครับนะมันจะมีน็อต ซ่อนอยู่หลายๆจุดเลยบางทีผมต้องเอาไฟฉายส่องว่าเอ้ยไอจุดนี้มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับนะเพราะมองเห็นไม่ชัดนะครับ มาปึ๊ดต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 ึ๊ดมาเรามาพร้อมๆกันนะครับ เจ้าตัวนี้ แน่นจริงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมาช่วยกันขันแกะไปบ่นไปกับบอยปืนจีน <laughs> มาขันออกมานะครับชีวิตนะครับอย่าไปจริงจังอะไรมันมากนะครับนะก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ผมโดนมีบางคนเขา พูดกันแนะกันแหนว่า ทีอยู่ในคลิปเห็นเก่งนะครับพอเวลาถามจริงๆไม่รู้เวลาอะไรที่ไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับนะผมจะบอกว่ารู้เพื่อจะโกหกคุณเพื่ออะไรเนาะ นะ นั่นแหละโอเคน็อตตัวนี้ยังเอาไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงมันคงติดเกลียวข้างในมาขันเจ้าตัวบนต่อนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตึ๊ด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 แป๊บนึงนะครับนะคือมองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับนะ มันคุณมันย้อนแสงไงเนี่ยมาขันออกด้วยกันนะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ดนะเอาน็อตออกไปเรียงค่อยๆเอาไปเรียงนะครับนี่อันนี้แยกชิ้นไปอันนี้ของข้างหลังนะครับอันนี้ของข้างหน้าค่อยๆเรียงนะครับ น็อตตัวนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวค่อยค่อยเคาะมันขาไขควงที่เป็นแม่เหล็กดูก่อน ไม่ออกมาน็อตตรงนี้ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนะครับมันก็จะมีตรงที่เป็นปากแฉกตรงนี้นี่ตรงนี้ต่อนะอันนี้เป็นปากแบนตรงนี้ปากแบนนะครับตรงนี้เราก็จะไปด้วยพร้อมๆกันนะครับมาแกะพร้อมๆกันเลยสนุกสนุกไปด้วยกันนะครับชีวิต อย่าจริงจังเลยมันมากเนาะ มาครับมันจะอยู่ใต้หูกวินนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นตัวยาวหน่อยนะครับนะเดี๋ยวขอเล็งก่อนมองไม่เห็น นะครับตึ๊ดตึ๊ดอย่างที่มีคนถามเรื่องอาการสายตาตอนนี้ตาขวาผมเกือบจะปกติแล้วแต่ตาซ้ายผมยังมัวอยู่มากนะครับ เลยต้องหลับตาข้างหนึ่งในการแกะประกอบปืนนะครับนะ ตึ๊ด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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนิดนึงอีกนิดนึงออกมาละ เอาตัวนี้ออกมานะครับตรงนี้ออกมาวางเรียงให้เรียบร้อยนะครับมาวางเรียงให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับมันจะมีตรงไหนอีกผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้แล้วก็จะมียึดข้างนี้อีก2ตัวนี่ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆมีตรงนี้ตรงนึงนะตรงนิ้วชี้ผมแล้วตรงนี้อีกตัวนึงนี่ มันแอบอยู่ในรูเล็กๆนี่ อย่างที่บอกครับว่าของเขา umarex เขาดีจริงๆเขามีตัวอะไรซ่อนอยู่ตึ๊ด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 ข้างในแล้วพอเราแกะดูข้างในเราจะได้เห็นอะไรดีๆกันนะครับมาดูกันต่อนะครับแกะตรงนี้อ่ะไข ใช้ปากแฉกนะครับตัวเล็กเสียบเข้าไปในรูขันออกมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนะ หล่นออกมาแล้ว เดี๋ยวนะเอาไฟฉายส่องก่อน หล่นมาตรงนี้เจอละ นี่ตรงนี้อันหนึ่งก่อนนะครับมาแกะไปด้วยกันนะครับอันนี้ใครไปแล้วไม่ต้องดูก็ได้นะครับไม่เป็นไรอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้อะไรข้างในแล้วผมจะวิจารณ์อะไรให้ฟังนะครับนะรู้เปล่าพวกเราโดนไอ้คนออกแบบหลอกอะ <laughs> โอเคนะครับตรงนี้นะครับอันนึงตรงนี้อันนึงนะครับเดี๋ยวตรงจุดนี้ ตรงนี้ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะมันยังติดอยู่เสียบติดอยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวนะถ้าจะไม่ผิดนะครับต้อง ค่อยเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อนได้เห็นชัดๆนะครับนะ มาจากนั้นเราจะค่อยๆยกมันขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวนะ นิดนึง ผมลืมตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับต้องดูด้วยกันนะครับเพราะว่า ระบบมันค่อนข้างเยอะมากนะครับเยอะมากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ อย่างที่บอกผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ <laughs> เพียงแต่ว่าผม ไหนๆก็จะได้แกะแล้วมีคนเขาส่งมาให้แกะผมก็จะได้แกะให้ดูกันนะครับนะครับตึ๊ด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 นะครับยกเจ้าตัวนี้ออกมา โอเค นะครับ โอเคน็อตหลุดมาแล้วตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้หลุดมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันแน่นเพราะอันนี้เองมานะครับ มายกออกมาพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับมาดูกันมายกชุดนี้ออกมาอย่างนี้ชึบออกมาอย่างนี้นะครับนี่ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าการผ่าเขาจะซ่อนตะเข็บซ่อนอะไรมองแทบไม่เห็นว่ารอยผ่ากลางอยู่ตรงไหนมันผ่ากลางนะครับแล้วก็เว้าข้างไปแอบอยู่ด้านข้างของเรานะครับมาดูกัน อย่างที่อยากจะให้ดูครับนี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกชุดลั่นไกออกก่อนระบบมันดีมากนะระบบแก๊สตรงนึงระบบตรงนี้ตัวนี้เป็นระบบยกจากปลอกกระสุนที่อยู่ข้างหลังข้างหน้านี่นะครับที่ดันเข้ามาเนี่ยมันจะถูกอยู่ตรงนี้แล้วถูกยกขึ้นนะครับเวลาเราปุ๊บนะครับมันจะดันไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับปุ๊บเดี๋ยวเราเอาชุดลั่นไกออกก่อนซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้จะไปดันชุดลั่นไกตัวนี้นะครับมาเอาชุดลั่นไกออกก่อนนะครับปุ๊บชุดลั่นไกเขานะครับยกอย่างนี้ ปุ๊บนะแต่บางคนงงเอ้ยอย่างนี้แล้วทำไมชั้นเหนียวแล้วไม่ลั่นนะครับนี่มันซ่อนจุดนี้อยู่ จุดนี้เวลาเราพับไอ้เจ้าตัวขาลั่นไกมามันจะกดตรงนี้อยู่ปุ๊บนะครับพอกดปุ๊บมันจะลั่นได้เป้งนะเราลั่นแล้วไปทำอะไรไปตีวาล์วตรงนี้ ไปตีเข็มตรงนี้เข็มตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวนะ เนี่ยแหละที่อยากให้เห็นกันว่าเฮ้ยระบบมันดีอะ ตีเข็มตรงนี้นะครับเข็มไปตีวาล์วตัวนี้นะครับซึ่งแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับปล่อยลมมาปึ๊บลูกกระสุนโป้ง ออกไปหลังจากนั้นพอเราสับเจ้าตัวนี้มันจะดันลูกอีกอันหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ดีดลูกชุดนี้ออกไปเป้งนะครับแต่ มันมีอะไรที่แสบกว่านั้นครับอยากให้ดูกันมาดูนี่ก่อน ยกเจ้าชุดนี้ออกก่อนนะครับชุด ตัว ขากรรไกรนี่นะครับปึ๊บเดี๋ยวนะครับ มันจะค่อยๆยกออกนิดนึงนะครับมันจะ เป็นชุดของมันนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอยกก่อน ตึ๊ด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  อันนี้นั่นจังโอเค ชุดกรรไกรของมันจะมีตรงนี้ตรงระวังชุดชิ้นนี้หลุดนะระวังชิ้นนี้หลุดมันจะหลุดอย่างนี้ หลุดตึ้งออกมาแต่ว่ามันเสียบได้นะครับมันจะไปเสียบอยู่นี่ของมันเฉยๆเลยนะครับนะอย่างนี้ นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับดูรีวิวผมเดี๋ยวจะมีให้เห็นชัดๆว่าอะไรอยู่ยังไงนะครับตึ๊ดตึ๊ดหยิบออกมาเรียงให้เรียบร้อยนะหยิบมาเรียงให้เรียบร้อยเดี๋ยว ซูมกลับไปก่อนปึ๊บนะครับหยิบมาเรียงให้เรียบร้อยจากนั้นหยิบชิ้นนี้ออกมานะค่อยๆยกนะครับค่อยๆยกตึ๊ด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  แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรกันนะครับ เดี๋ยวนะตึ๊ดนี่ชิ้นนี้ นะชิ้นนี้จะเป็นตัวชิ้นที่ยกเจ้าตัว ลูกกระสุนขึ้นมาปึ๊บนะครับขึ้นมา เสียบเข้ารังเพลิงซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรอธิบายให้ฟังว่าไอ้รังเพลิงนี่แม่งแสบสุดผมบอกเลยว่าแสบสุดขออนุญาตพูดเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจนะครับอาจจะพูดไม่เพราะบ้างก็อย่าถือการน้องที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ให้ผู้ใหญ่แนะนำบ้างก็ดีนะครับไอ้ตัวนี้มันหลอกเราได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรนะครับมา คราวนี้ ตัวชุดเนี่ยเวลาจะแกะชุดระบบแก๊สออกมันจะมีตรงนี้น็อตอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวซูมให้ นะครับน็อตตรงนี้เราค่อยยกออกนะครับแล้วก็นั่นก็จะมีระบบอยู่อย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดวิ่งอย่างนี้นะครับเห็นอะไรยัง เห็นอะไรยังเดี๋ยวซูมให้ชัดๆเดี๋ยวชัดๆก่อน นะ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้หลอกเราอยู่นะปึ๊บ มาดูนี่เดี๋ยวเอาชุดท่อนหน้ามาวางก่อนนะครับ วางอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้ถูกไหม นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวซูมออกมาก่อน นี่มันวางอยู่อย่างนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้ลูกกระสุนอยู่ตรงนี้อยู่ในชุดนี้นี่อย่างนี้นะครับตึ๊ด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 นี่นะครับมันอยู่ในนี้นะครับเวลามันถูกยกด้วยชิ้นนี้ ชิ้นนี้ยกมันขึ้นมา ยกมันขึ้นมาปุ๊บไปเสียบเข้าไว้กับ ชุดแก๊ส หรือเราเรียกกันว่ารังเพลิงนะครับเจ้าตัวนี้โยกอย่างนี้เนี่ยมันจะเลื่อนตัวนี้ออกมาด้วยเห็นไหม เลื่อนออกมา สิ่งที่ เขาใช้คำว่า แม่งหลอกตาเราอ่ะคือเวลาเราเล่นเราไม่รู้เลยไงว่าเฮ้ยจริงๆผมพอผมได้แกะเนี่ยผมถึงบอกว่าผมอยากจะรีวิวทุกคนดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่แม่งแสบสุดแสบที่สุดบอกเลยต้องบอกว่าคนออกแบบนี่เก่งมากนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกแบบนะครับอาจจะเป็นฝรั่งหรือใครหรือจีนหรือไต้หวันอะไรว่ากันไปต้องบอกว่าคืออยากให้เล่นไปแล้วก็วิเคราะห์ไปว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่าเล่นแบบเล่นผ่านๆนะครับพอเวลาเราแกะเนี่ยเราเห็นอะไรเลยว่าคนออกแบบมันคิดอะไรอยู่นะครับปุ๊บหลังจากนั้นมันยกเจ้าตัวนี้ขึ้นมาลูกกระสุนขึ้นมาตรงนี้วางอยู่ตรงนี้ถูกไหมปุ๊บในปืนจริงอ่ะลูกมันจะถูกดันดันเข้าปุ๊บเข้าไปในรังเพลิง ดูอะไรนี่ ดูอะไรนี่ มันดันไม่เข้า เฮ้ยงั้นแปลว่าอะไรจริงๆแล้วที่เราเห็นด้วยสายตาเราเวลาเรายิงหรือเราเล่นเนี่ย มันหลอกตาเรา นะครับนี่มันอยู่อย่างนี้นี่ลูกขึ้นมารออยู่อย่างนี้ตึ๊กนะครับ เวลาปิด แฟบ เห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรอ่ะดูดีๆเวลาเปิดปุ๊บเวลาปิดแฟบ เห็นอะไรไหม เฮ้ยลูกมันไม่ได้เข้าไปในรังเพลิง ลูกมันแค่จ่อกับไอตัวยางตรงนี้นะครับ <laughs> คือเราโดนมันหลอกอ่ะเวลาเราลั่นไกเจ้าตัวนี้ hammer ตี โป้งไปตีมาโดนอะไรโดนเจ้าตัวเข็มตัวนี้นะครับกดวาล์วตรงนี้โป้งปล่อยแก๊สจากข้างหลังฟื้บขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับปล่อยลูกออกไปหลังจากนั้นทำอะไรเราก็ชักมันขึ้นมาอีกปุ๊บนะครับไอ้เจ้าลูกอีกลูกหนึ่งมันก็จะดันขึ้นมานะครับเจ้านี้จะดึกยกปอกนี่เห็นนะยกฟับ มันก็จะดันลูกตึ้งๆ เด้งออกไปข้างหลังนะครับ อย่างที่จะให้เห็นคือว่าเจ้าตัวเนี้ย <laughs> มันหลอกเราได้นะครับมันหลอกว่าลูกเข้าไปในรังเพลิงซึ่งจริงแล้วลูกมันไม่ได้เข้ารังเพลิงนะครับโอเคนะครับจริงๆแล้วในนี้คงไม่มีอะไรมากก็คือมีอย่างที่อยากให้เห็นคือแค่ตรงจุดนี้นะครับตรงจุดระบบแก๊สนี่นะครับเดี๋ยวตัวนี้จะต้องซ่อมระบบแก๊สต่อนะครับขันน็อตตรงนี้จะยกชุดนี้ขึ้นออกมาได้นะมันจะมีไอ้ตัวทองเหลืองเนี่ยตัวนี้จะยกคลิปลงมาทั้งชุดได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นชัดหรือเปล่าต้องขออภัยนิดนึงนะพยายามจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าระบบมันมีอะไรบ้างนะครับ มันเป็นยังไงซึ่ง ผมไม่เห็นว่าใครเขาอธิบายหรือเขาอธิบายแต่ผมยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าผมว่าไหนๆผมรู้แล้วเนี่ยผมก็อยากให้พวกคุณได้รู้ด้วยนะครับ ระบบมันดียังไงนะครับ สิ่งที่อย่างที่บอกว่าทำไมราคามันเป็นหมื่นนะครับ หลักหมื่นต้นๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าระบบมันดีอย่างนี้ไงเนี่ยอย่างไอ้จุดเนี้ยมันหลอกเงินในกระเป๋าเราได้เพราะมันอยู่ไอ้จุดนี้แหละครับนะหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ มีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีก นะครับ ขออภัยด้วยผมไม่ใช่คนเก่งนะครับ ผมก็แค่เป็นคนที่ซนอยากรู้ ในเมื่ออยากรู้แล้วผมก็แกะแล้วผมรู้ผมก็บอกทุกคนนะครับ นะหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ มีอะไรแบ่งปันกันนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ แบ่งกันรู้แบ่งกันเล่น แล้วทุกอย่างจะสนุกครับ ขอให้ประเทศไทยเจริญเติบโตต่อไป สวัสดีครับ